โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่ในเกม Dragonball Legends กันอย่างเช่นเคยครับสำหรับวันนี้เราก็จะมานี่เลย เปิด ID นะครับทุกอย่างของผมนะครับ พวกตัวละคร Equipment ที่ใช้นั่นเองนะ แล้วก็มีการแถลงการเปลี่ยนแปลงนะครับ การอัพคลิปแล้วก็การลงคลิปภายในช่องด้วยนะครับ ในตอนท้ายคลิปนั่นเองนะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของช่องเลยทีเดียว โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเรามาเริ่มกันที่ นี่เลยดีกว่าเลเวลของ ID นี้นะครับ อยู่ที่ 488 นะครับ เป็น ID ที่ผมเล่นเองแล้วก็ผูก ID ผมเองนะ ไม่ได้ซื้อใครมานั่นเองนะครับ แล้วก็การที่ได้มาโคจรพบกับดราก้อนบอลเนี่ย น่าจะเกิดในช่วงที่ผมเรียนจบแล้วก็ได้งานใหม่นะครับ เป็นงานออฟฟิศแล้วทำให้เวลาว่างมันเยอะไง อยากได้เกมที่ auto ตอนทำงานด้วย คือกะทำงานเล่นเกมไปด้วยเลยนะ <laughs> ก็เลยลอง search คำว่าดราก้อนบอลก่อนเลยนะ เกมแรกเพราะว่าผมอยากเล่นเกมที่เกี่ยวกับอนิเมะแล้วก็ดราก้อนบอลก็เป็นการ์ตูนเรื่องแรกๆที่ผมชอบมากๆก็เลย search ไปเจอเกมนี้นะครับ โหลดมาครั้งแรกก็ประทับใจเลยนะ คือผมตกใจมากๆกับคุณภาพภาพของเกมนะ ผมเคยเล่นแต่ดราก้อนบอลใน PlayStation แล้วก็ย้ายมาเล่นเกมคอมพวกเกมออนไลน์นะ แล้วกลับมาเกมมือถือไม่คิดว่ามันจะมาไกลมากๆ ภาพแม่งสวยเกินอ่ะ โอเค นี่ก็คือจุดเริ่มต้นของผมนะ เรามาดูที่ status กันก่อนเลยดีกว่านะครับสำหรับ ID นี้ มา เรามาเริ่มกันที่นี่เลยครับ ผมเล่นเกมนี้ครับ โดยการ login นะครับ สะสมทั้งหมดเนี่ย 1,282 วันเลย เรียกได้ว่าเล่นหลังเกมเปิดประมาณ 2-3 เดือนนะสำหรับผมนะครับ แล้วก็มีตัวละครทั้งหมด 423 ตัวครับ rank ที่ขึ้นไปสูงสุดก็คือ rank 70 นะครับ โดยสกอร์สูงสุดที่เคยขึ้นไปก็ 26,589 ครับ จำนวนชนะสะสมก็ 19,707 นะครับ มี Good Skill 303 ครับ Good Party 1042 แล้วก็ Good Game 1,030 เอ้ย 1,382 นะครับ แล้วก็เคยขึ้นอันดับสูงสุดนะครับ 52 ของเซิร์ฟเวอร์นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นั่นก็เป็นครั้งแรกที่เปิดเข้ามาดูเหมือนกันนะก็ เออว่ะ มีนับอย่างนี้ด้วยเหรอวะเนี่ย <laughs> โอเค แล้วเราไปดูกันที่ตัวละครกันเลยดีกว่านะ แล้วก็มีตัวละครที่แบบที่ชอบมากๆ หรือว่ามีความหลังแสนเจ็บปวดด้วยนะ เรามาเริ่มกันที่นี่นะครับ Legend Limited ทั้งหมดที่ผมมีนะครับ ตอนนี้ก็มีตัวละคร 14 ดาว เยอะพอสมควรครับ ตัวแรกก็จะเป็นเบจิโต้ม่วงนะครับ ตามมาด้วยบิลนะครับ แล้วก็ลูกรักของผมครับโกจิต้าบลูก็ขาดอีก 1 ดาวก็จะ 14 ดาวตันแล้วครับ แล้วก็ตัวล่าสุดที่ 14 ดาวตันก็คือจะเป็นโกคูกับเบจิต้า Legend Limited ที่สวิตช์ตัวกันได้นะครับ แล้วก็มาถึงตัวละครที่ hype มากที่สุดนะครับ ก็คือนี่แหละครับซุปเปอร์เบจิโต้ม่วงนั่นเองนะครับ เป็นตัวละคร Legend Limited ในช่วงครบรอบ 1 ปีแรกนะครับ เป็นการเขาเรียกว่าช่วงนั้นจะมีการแข่งขันนะ คือผมตื่นมาดูตั้งแต่ตี 2อ่ะ มันแข่งกันยาวมากๆครับหลายแมตช์แต่ว่าดูไม่ทุกคู่นะ แล้วก็มีแชมป์นะครับก็คือมิวคูใช่ไหมหลังจากนั้นโปรดิวเซอร์อยู่ๆก็เข้าไปท้าครับพร้อมกับตัวละครเงาดำทั้ง 2 ตัวนะจำได้ขึ้นใจมากๆ เปิดเกมมาเป็น cutscene ตอนจบของเบจิโต้ครับ โอ้โห กรี๊ดจังหวะนั้นกรี๊ดมาก แล้วก็อีกตัวครับ นี่เลยครับ มาพร้อมกับคลื่นเต่าสไลด์หลบครับเท่มากๆ แล้วก็มาเปิดจักรวาลครับ Universe Survival Saga ครับทำให้มองย้อนกลับไปแบบ รู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้ก็มาไกลเหมือนกันนะ ตั้งแต่เริ่มเล่นตั้งแต่แรกๆเนาะโอเค นี่ก็คือความประทับใจที่มีต่อเกมครับ ต่อมาครับตัวละครสายเกลือที่สุดเรียกว่าเกลือเค็มปัดนะครับ มากันที่ตัวที่ 1 ครับเบจิต้า Legend Limited สีเขียวนั่นเอง โอ้โห ตัวนี้โดนไปน่าจะมีคลิปอยู่ในช่องนะ โดนไป 20,000 เม็ดกับเงินอีก 8-9,000 บาทนะครับผมเพิ่งรู้สึกได้ถึงพวกคนที่เล่นการพนันแล้วหมดตัวนะ คือแบบแม่งเปิดไม่ออกผมก็รูด เปิดไม่ออกก็รูดอะจนแบบเปิดได้มาจนไม่มีความดีใจนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ เป็นสุดยอดความประทับใจแล้วก็ความเกลือที่ตาตึงใจไปตลอดชีวิตเลยครับ ก็คือซูเปอร์เบจิโต้ม่วงนะครับ Legend Limited ในช่วงปีแรกนะ คือเปิดมาเนี่ยผมจำได้เลยมันจะมาช่วง 2-3 มิถุนาเนี่ยมันเป็นช่วงที่ผมไปญี่ปุ่นอ่ะคือผมต้องเอาเงินไปให้เพื่อนเพื่อจะให้โอน เอาเงินเยนให้เพื่อนแล้วแลกกับเงินโอนเข้ามาในบัญชีเพื่อเปิดหามันอ่ะมันเป็นตัวละครที่ทำให้เพื่อนผมที่อยู่ไทยครับเลิกเล่นไปคนหนึ่งครับ แล้วก็ผมมาได้ที่ประเทศไทยนะสำหรับเบจิโต้ม่วงคือหมดเงิน ไม่มีเงินคือของที่ได้กลับมาคือเป็นถังป๊อปคอร์นอีวานเกเลียน แล้วก็พวงกุญแจโอซาก้าไปให้แม่นะครับ คือไม่มีของเหมือนคนอื่น กูเอาตังค์ไปแลกแล้วก็เติมเกมหมดเลยก็สุดแต่ขอระบายหน่อยเถอะวะ <laughs> สุดจริง ส่วนราคาที่แลกมานะครับ น่าจะใกล้เคียงนะครับ ผมไม่ได้นับว่าตอนนั้นอ่ะ ผมไม่ชัวร์ว่าเท่าไหร่แต่ว่าเยอะกว่าเบจิต้าแน่นอนครับ เยอะกว่าเบจิต้าแน่นอน โอเค มาต่อที่ตัวสุดท้ายครับตัวนี้ นี่เลย ครบรอบ 1 ปีก็ต้อง 2 ปีต่อครับ แต่ว่าไม่เกลือนะสำหรับผม ผมเปิดได้ง่าย แต่ว่าผมโลภที่จะเปิด limit break 6 ดาวนั่นเองครับ มูลค่าที่เปิดตัวนี้ไปก็ราวๆ 20,000 บาทกับอีกเพชรที่ดองในช่วงทำคลิป 2 ปีนะครับ คือซามัสทั้งผมดาวตันหมดเลยตอนนั้นอ่ะ คือสุดมากตั้งแต่ตอนมาแรกๆอ่ะ แล้วก็มาเปิดไม่ได้นะสุดท้ายมาเสียไอเนี่ยกล่องคิ้ว 253 กล่องนะครับ เพื่อเอา 2 ดาวมาอัพ แล้วจากนั้นตัวละครใหม่ก็เข้ามาตบมันต่อ ซึ่งกูเติมไปเพื่ออะไร เพราะว่าไอคิวกว่าจะมาเปิดขายเนี่ยคือเบจิโต้อยู่ครองมาประมาณ 2 เดือน แล้วแม่งจะหมดโปรแล้วกำลังจะกากไง แล้วกูเติม <laughs> ไปช่วงมันกำลังขาลงอ่ะ แล้วแม่งก็กากจริงๆ <laughs> โอเค และนี่ก็คือ 3 ตัวที่ทำให้สูญเสียเงินเยอะสุดนะครับ ก็จะเป็นเบจิโต้นะครับครองบัลลังก์อันดับ 1 แล้วก็เลิกเติมนะครับ เลิกเติมเกมนี้ไปเป็นระยะเลยนะ คือตั้งแต่รู้ว่าเสียเงินเป็นหมื่นอ่ะ คือสำหรับตัวละครเดียวเนี่ยเสียเป็นหมื่นเพื่อเก่ง 2-3 เดือน มันไม่คุ้มแล้วก็ ตอนนั้นอยากได้มากด้วยแหละ แล้วพอตัวละครใหม่มาเราก็ลืมตัวเก่าแล้ว อย่างตอนนี้ไม่มีใครจำเบจิโต้ได้แล้ว โอเค ก็จะประมาณนี้นะ ก็เติมเกมอย่างมีสตินะครับ แต่ก่อนผมไม่นี่ไง คือจบด้วยที่ว่าจบเรียนจบใหม่แล้วมีงานเพิ่งเห็นเงินจากน้ำพักน้ำแรงตัวเองมันนั่นแหละครับ มันไม่มีที่ลงอ่ะ <laughs> เข้าใจไหมเราไม่มีที่ลงอ่ะเราเป็นเด็กเล่นเกมอ่ะไม่ได้ไปแต่งรถหรืออะไร เราก็นี่ครับทุ่มบอกเลยว่าผมทุ่มเกมนี้แบบ พอมานับบวกแล้วแบบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเติมไปขนาดนี้เลยเหรอวะแม่ง คือมันทะลุ 5 หลักอ่ะ มันไปเลข 6 <laughs> ไปถึง 6 ได้ยังไงกันวะ กูเติมดีละ นิดเดียวเอง แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้เติมนะครับ ผมเติมแค่ mission plan นะครับ 299 แค่นั้นเองเอาไว้ เป็นแหล่งฟาร์มเพชรแล้วก็มาเปิดกาชานั่นเองนะ คือแบบไม่เติมแบบ ตัวไม่ได้ก็ต้องได้ ตัวจะไม่ 6 ดาวก็ต้อง 6 ดาวอย่างนั้นคือแบบไม่ไหวนะครับ เราไม่ใช่เศรษฐีเจ้าสัวอะไรนะ โอเค ก็จะประมาณนี้ด้วยนะสำหรับตัวละครทั้งหมดในเกมนะ ก็เปิดแป๊บเดียวนะครับ มาต่อที่ Equipment นะครับ มา โอเค เข้าผิดที่ <laughs> ไม่ โอเค มา เริ่มกันที่ ระดับ Z ก่อนแล้วกันเราดูแค่ Z กับ Z บวกนะครับ เพราะเราใช้แค่ 2 สีนี้ มา อันนี้ก็จะประมาณนี้ครับ เป็นอันที่ ควรทำแล้วก็อันที่แบบ ฟุกช่องเหลืองและตีขึ้นช่องเหลืองได้นะสำหรับ Z นะครับ มันจะมีอันที่ใช้ส่วนมากจะเป็นระดับ Awake นะ ส่วนที่ แบบ ธรรมดาธรรมดาเนี่ยส่วนมากจะเป็น max เลือดนะ ถ้าไม่ใช่ max เลือดคือผมตีฟุก คือมันติดเองก็เลยใช้ต่อนั่นเองนะครับ ต่อที่ Z บวกครับ อันนี้ ง่ายๆครับ ตัวไหนอวยก็ Equipment Z บวกแค่นั้นเอง <laughs> ตัวไหนไม่อวยก็ใช้ Z ไป โอเค จะประมาณนี้ครับ มี บวก Friendship อยู่ 9 หรือ 8 ชิ้นนี่แหละ แล้วก็เป็นอันที่แจกอีก 3-4 อัน แล้วที่เหลือก็ตีขึ้นมาเองครับ ด้วยความชอบ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับ Equipment ของ ID นะครับ มาต่อที่เรื่องสุดท้ายครับกับ การเปลี่ยนแปลงของช่องนะครับ บอกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากๆครับ กับการลงคลิปนะ เพราะว่า ตอนนี้เนี่ยผมสัมภาษณ์แล้วก็เปลี่ยนงานเรียบร้อยครับ จากงานเก่าทำให้เวลาการทำคลิปของผมน้อยลงนะครับ แต่ว่า แลกมาด้วยกับ เงินเยอะขึ้นแล้วก็อาจจะมีเงินมาทำคลิปเปิดกาชาเยอะขึ้นนะ แต่ว่าคลิป PVP อาจจะน้อยลงครับ ไม่มีเวลาเล่นนะทำให้ จำนวนคลิปแล้วก็การลงคลิปอาจจะเปลี่ยนแปลงนะครับ อย่างเช่น ตู้ใหม่อีเวนต์ใหม่เนี่ยมาทุกวันพุธผมอาจจะได้ลงวันพฤหัสนะครับ อาจจะตัดไม่ทันหรือว่าทำคลิปไม่ทันนั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ PVP อาจจะน้อยลงไม่ได้เห็นแต่ว่า อาจจะมีการเปิดกาชาเยอะขึ้นนะครับ เพราะว่ารวยขึ้นไง <laughs> ชีวิตดีขึ้นก็เอาเงินมาลงเกมเหมือนเดิม ใครเคยคิดได้กันล่ะ <laughs> ถ้าถามว่าตอนเย็นน่าจะมีเวลาทำคลิปนี่พี่ ก็คือ ที่ทำงานเก่าเนี่ยผมเลิกตั้งแต่เที่ยง บางครั้งก็เลิกบ่ายอ่ะคือมันไม่มีงานผมก็กลับบ้านอ่ะ กลับบ้านมาทำคลิปกลับมาเล่นเกมอ่ะนะ แต่ว่าที่เก่าอาจจะเลิก5 โมงเย็นไงเป็นเวลาปกติของคนทั่วไป ซึ่งกลับถึงที่พักผมก็เปิดตี้ ROV กับเพื่อนนะครับ <laughs> นี่แหละครับไอดอลของน้องๆ โอเค ก็จะประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะก็ คลิปอาจจะลงไม่ตรงเวลาบ้างหรือว่า คลิปหายไปอาทิตย์ละ1คลิปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็กำลังเรียกว่าปรับตัวอยู่นะถ้าปรับได้เหมือนเดิมแล้วก็ อาจจะทำปกติเหมือนเดิมแต่ว่าตอนนี้ก็คลิปน้อยแล้วก็ลงน้อยไปก่อนนะทุกคน โอเค ถ้าเพื่อนชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกัน คลิปหน้าครับบาย